สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณ เพสกะลา มฤคทายวัน ใกล้บ้าน สุงสุมาระ คีระ แวนภักคะ ครั้งนั้นแลเวลาเช้า พระผู้มีพระภาคนุ่งแล้วถือบาตรและจีวร เสด็จเข้าไปยังนิเวศ ของนกุลบิดา ข้าบดี แล้วประทับนั่งบนอาสนะที่ปูลาดไว้ ครั้งนั้นแลข้าบดี ผู้นกุลบิดาและข้าปตานี ผู้นกุลมารดา เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับถวายบังคมแล้วนั่งหน้าที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วข้าบดี ผู้นกุลบิดาได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ นับแต่เวลาที่ตระกูลนำ ข้าปตานีผู้นกุลมารดา ซึ่งยังเป็นสาวมา เพื่อข้าพระองค์ผู้ยังเป็นหนุ่ม ข้าพระองค์มิได้รู้สึกจะประพฤตินอกใจ คฤหปตานีผู้นกุลมารดา แม้ด้วยใจเลย ที่ไหนจะประพฤตินอกใจด้วยกายเล่า ข้าพระองค์ทั้งสองปรารถนา พบกัน และกันทั้งในปัจจุบันและในสัมปรายภพ แม้คฤหปตานีผู้นกุลมารดา ก็ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ นับแต่เวลาที่ตระกูลนำหม่อมฉัน ซึ่งยังเป็นสาวมา เพื่อคฤหบดีผู้นกุลบิดา ซึ่งยังเป็นหนุ่ม หม่อมฉันไม่ได้รู้สึกจะประพฤตินอกใจ ข้าบดี ผู้นกุลบิดาแม้ด้วยใจเลย ที่ไหนจะประพฤตินอกใจด้วยกายเล่า หม่อมฉันทั้งสองปรารถนาพบกันและกันทั้งในปัจจุบันและในสัมปรายภพ พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูก่อนข้าบดีและข้าปตานี ถ้าภรรยาและสามีทั้งสอง หวังจะพบกันและกันทั้งในปัจจุบัน ทั้งในสัมปรายภพไซ ทั้งสองเที่ยวพึงเป็นผู้มีศรัทธาเสมอกัน มีศีลเสมอกัน มีจาคะเสมอกัน มีปัญญาเสมอกัน ภรรยาและสามีทั้งสองนั้น ย่อมได้พบกันและกันทั้งในปัจจุบันทั้งในสัมปรายภพ ภรรยาและสามีทั้งสองเป็นผู้มีศรัทธารู้ความประสงค์ ของผู้ขอ มีความสำรวมเป็นอยู่โดยธรรมเจรจาคำที่น่ารักแก่กันและกัน ย่อมมีความเจริญรุ่งเรืองมากมีความผาสุก ทั้งสองฝ่ายมีศีลเสมอกันรักใคร่กันมาก ไม่มีใจร้ายต่อกันประพฤติธรรมะในโลกนี้แล้ว ทั้งสองเป็นผู้มีศีลและวัตระเสมอกัน ย่อมเป็นผู้เสวยกามารมณ์เพลิดเพลินบันเทิงใจอยู่ในเทวโลก